สวัสดีครับดูอยู่ผมพี่เสกฮิปโปกับเกม Jujutsu Kaisen จากค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด เกม Jujutsu Kaisen นะ อันดับแรกคุณผู้ชมต้องกดคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปก่อนนะครับ พอกดเสร็จใช่ไหมมันจะมาเป็น นี่ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคนดู แล้วก็กดคลิกดาวน์โหลดไปเลยครับ โหลดเล่นอันไหนก็โหลดนั้นไปเลยนะ เล่น iOS ก็โหลด iOS เล่นคอมก็โหลดคอม ถ้าเล่นคอมต้องโหลด Android นะครับ แล้วกดดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมมันจะขึ้นเป็นแบบ ถ้าเกิดเป็นในคอมนะครับ มันจะขึ้นเป็น เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับ แล้วเราก็ดูในไฟล์ของเรานะที่มันโหลด ว่าเรามันอยู่ไหนนะครับ นี่ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เอ พี เค เอ็กซ์ เซเว่น Game แล้วคือทุกคนที่เล่นในคอมใช่ไหม ก่อนจะกดคลิกอ่ะคุณผู้ชมต้องแบบมี โปรแกรมจำลองมือถือก่อนนะครับ อย่าง แอล ดี Player ผมมีอันนี้ พอกดคลิก ดับเบิลคลิกเข้าไปใช่ไหม มันก็จะ เด้งไปที่โปรแกรมจำลองนะครับ มันก็จะมาเป็นแบบ เป็นแอปอันนี้เลยครับ เอ็กซ์ เซเว่น Game สีเขียวๆนี่เนาะ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยคนดู พอล็อกอินเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ search ชื่อเกมเลยครับ อ่ะเราพิมพ์ว่าจูจูสุยังไงก็ขึ้นนะครับ อ่ะจูจูสุ นี่เวอร์ชันที่เราเล่นคือ อุ้ย คนเล่นหมื่นเก้าเลยเหรอเวอร์ชันนี้นะครับ Jujutsu Kaisen Zero นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะคนดู ประมาณนี้นะครับ เวอร์ชัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะแจกของเยอะโคตรเยอะมากๆเลยครับคนดู โอเคสำหรับการดาวน์โหลดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ เอ็กซ์ เซเว่น Game โหลดใน iPad ไม่ได้นะครับ มือถือได้ปกติ คอมได้ปกตินะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เราวันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ ผมอยากได้ตัวนี้นะครับ ยู อาร์ เนี่ย คือมันต้องใช้ตั๋วอันนี้สุ่มเท่านั้นด้วย ฟุคุอิฮาจิ เมะ นะครับ ตอนนี้เน็ตผมค่อนข้างกากนะครับ เพราะว่า ผมเพิ่งโหลดเกมนี้มา มันจะแบบโหลดทรัพยากรข้างในด้วยนะครับ เลยเน็ตค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะ คนดูขอโทษด้วยนะครับ มันโหลดทรัพยากรยังไม่เสร็จเลยครับ เนี่ย นี่นะคนดูผมก็โหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ใกล้หายแหลกแล้ว แต่ว่า ยังแหลกอยู่เหมือนเดิม มา อันนี้ก็อีกตู้หนึ่งนะคนดู สิบทีครับ ไป เกลือครับ อ้าว สินค้าขายตามฤดูกาล มันโหลดยังไม่เสร็จอ่ะเฮีย มันสุ่มด้วยเพชรสิบทีแล้วต้องใช้ตั๋วอะไรไม่รู้อีกสิบอีก อีกประมาณสิบใบนะครับ ก็ปกติอะแต่ผมไม่รู้ว่าตั๋วอะไรไง งั้นเรากลับมาสุ่มตู้เดิมแล้วกัน ใช้หนึ่งพันคะแนนเพื่อสุ่มห้าดาว โอเคครับ จัดไปสิบที จัดไปสิบทีแบบต่อเนื่อง จัดไปสิบทีต่อเนื่อง ได้เซนอินมาริ จัดไปสิบที โอ้ยสี่ดาว มีแบบสี่ดาวด้วยเหรอ จัดไปสิบที เฮ้ย ขอตัวดีๆหน่อยครับเฮียเอาตัวนี้มาโคตรเยอะ อุ้ยแพนด้า อีกสิบที ประมาณนี้คนดูประมาณนี้ เราอีกยี่สิบครั้งได้การันตีครับไป อีกการันตีมา ขอเป็นเกโท โอ้ my god ผมได้ โอ้แปดสิบแปด แปดสิบเก้าละ อยากสุ่มอันเนี้ย แต่ว่าไม่เป็นไร อ่ะ อีกสิบทีไป อีกสิบทีไป สุ่มจนปวดนิ้วอ่ะ ของฟรีอ่ะคนดู เฮ้ย คาซึยุตะ เชี่ยเท่จัด ร่างอันเนี้ยร่างภาคศูนย์น่ะ คนดูโคตรเท่ โอ้โหก๊อปได้ทุกอาคมอ่ะ เฟี้ยวจัด เฟี้ยวจัด โอ้ อันนี้พี่น้องยูจิ อันนี้ อันนี้ตัวผู้หญิงผมลืมชื่อว่ะ ตัวตะปูอ่ะ เหลืออีกสามสิบหกตัวคนดู เอาอีก เอาอีก เรียบร้อยแพนด้ามาการันตีเรียบร้อยครับ โอเค มานี่ก่อนคนดู คือผมยังกดอะไรไม่ค่อยได้ครับ เพราะผมยังโหลดไม่เสร็จเนาะ มัน เนี่ย บทบาท อุ๊ย โอเค มาแล้ว
ちょっとだけ
นี่ผมถูกในตัวนี้
本気見せてあげよう。
อี พี ก่อนอะ เท่มากเลยอะ อุ้ย
私は金の味方だよ。
ฮะ หายตัวได้เหรอ เขาสับหายตัวได้เหรอ
私は金の。
<laughs> หยอกหยอก
友達を侮辱する人の手
มันเป็นอย่างเงี้ยผมโหลดไม่เสร็จแน่เลยอ่ะ โอ้ ตายละ ตัวละครได้เยอะมาก
直せるやつは直すさ。
ดูตัวละครผมได้เยอะมาก นี่ยังไม่ลงโหลดไม่เสร็จเนาะ มาลองสู้ก่อนดีกว่า ตัวละครใหม่เราได้มาเยอะมาก อ่ะ ออโต้ไปเลย จัดไปวัยรุ่น โอ้โห นุเอะจัดให้โทโด ตบมือ อุ้ย แล้วโกโจ อุ้ย มีระบบ มีระบบอันนี้ด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระบบคำเตือนอ่ะ เน็ตแหลกอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวน สวนในตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่ เนี่ยผมกาก โอ้ย อะไรวะ มันไม่โหลด skill อ่ะ เน็ตกากอะครับเมีย เสร็จยังวะ โอ้เก้าสิบสาม อยากดู skill ตัวเดียวคือโกโจเนี่ย อ่ะ ตัวเดียวๆไปเลย อยู่ข้างหน้าด้วย ไป ดูซิจะไหวหรือเปล่า โอ้โกโจไม่โหลด skill โกโจ skill ไม่โหลด โอเค คนดูสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครที่อยากดู gameplay แบบละเอียดก็ไปดูที่ อี พี ก่อนได้นะครับ อี พี นี้ผมมาสุ่มไม่เฉยเนาะ กับสอนโหลดเกมนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ